ครับมาดูเรื่องของการปราบปรามกันบ้างนะครับ เห็นบอกว่าล่าสุดมีอีกแล้วที่จังหวัดขอนแก่นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ซึ่งดิฉันก็ได้ลงพื้นที่ไปร่วมกับปฏิบัติการนี้ด้วยนะคะ สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาและยึดของกลางได้มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท ลงสนามข่าวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
เชิญครับ
คือป้าติ๋มเอามาเป็นฝาแดง
ค่ะ
แล้วก็พอถอดออกปุ๊บ
บางบางครั้งนะบางครั้งถ้าเขารีบนะ
อ่า แล้วป้าติ๋มใส่ยาแก้แพ้ลงไป
ค่ะบางครั้งก็ใส่บางครั้งก็ไม่ได้ใส่
แล้วก็ครอบอันนี้แล้วก็เอานี้ซีลเป่าแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นี่เป็นเพียงหนึ่งใน ยี่สิบห้า จุดที่ตำรวจปคบร่วมกับอย.บุกเข้าจับกุมและตรวจยึดของกลาง ซึ่งเป็นยาและผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพผสมสารสเตียรอยด์ในจังหวัดขอนแก่น เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ในเบื้องต้นเนี่ยตัวยาที่เราสงสัยว่าจะใส่ก็คือสเตียรอยด์นะคะคือยาควบคุมพิเศษที่ต้องจ่ายโดยใบสั่งแพทย์และมีอันตรายมากนะคะเราก็ใช้ชุดทดสอบสเตียรอยด์ทดสอบในขณะนี้ถ้าหากว่ามีสเตียรอยด์อยู่เนี่ยมันจะขึ้นหนึ่งขีดในแบบนี้นะคะซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยทดสอบโดยเบื้องต้นเนี่ยก็คือมีสเตียรอยด์
ตำรวจสืบทราบว่ามีการทำเป็นกระบวนการ โดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้ผลิตแต่ละราย จะหาซื้อสมุนไพรถูกกฎหมายจากโรงงานผลิตที่ได้รับอนุญาตถูกต้อง และหาซื้อสารสเตียรอยด์จากร้านขายยาที่ยอมขายให้ เมื่อได้สัดส่วนครบทั้งหมด ก็จะผสมเข้ากันตามสูตรสำเร็จก่อนนำออกขาย แอบอ้างสรรพคุณว่าเป็นยารักษาได้ทุกโรค รถเร่ฉายหนังลักษณะนี้เนี่ยนะคะที่เป็นปลายทางในการนำน้ำสมุนไพรที่คาดว่าผสมสารสเตียรอยด์นั้นไปสู่ในมือของผู้บริโภค โดยรถเร่ลักษณะนี้เนี่ยนะคะก็จะเดินทางไปทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่าในภาคอีสานด้วยกันเอง โดยขายในราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ แต่ว่ารับมาเพียงราคา สิบบาทเท่านั้น นอกจากผู้ผลิตรายย่อยปฏิบัติการครั้งนี้ยังสามารถจับกุมเครือข่ายนายคำเภาซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ได้ โดยภรรยาของนายคำเภายอมรับว่าใส่สารสเตียรอยด์ในน้ำสมุนไพรจริง เพราะขายได้รายได้ดี และทำแบบนี้มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า
ผมก็ทำมานานแล้วนะคะ เพราะว่าที่จริงเราก็ทำมา ก็อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยทำมาแต่พ่อแต่แม่นู่นนะ
ทำมาเยอะแล้ว
อืมครับ
เออ
ก็ไม่มีตำรวจมาจับสักที
ใช่
เอ
ก็ทำมาแต่พ่อแต่แม่พูด
อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงๆนะจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ
เออ
บอกความจริง
อ่าบอกความจริง ก็ทำมาแล้วก็ทำกันเยอะด้วยทั้งหมู่บ้านด้วย
ทำมานานแล้วแต่ไม่มีตำรวจมาจับสักที แล้วก็ทำกันเยอะด้วย
เออทั้งอำเภอด้วย
แต่เขาบอกว่าเจ้าใหญ่คือลุงเผานี่ใหญ่สุดเลยตอนนี้
ไม่ใช่ใหญ่กันเยอะเออ
ใหญ่กันเยอะ
ใหญ่กันเยอะ ไม่ต้องพูดถึงว่าเจ้าใหญ่
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบบนี้เลยใหญ่กันเยอะใครใครก็ทำแบบนี้ทั้งนั้น
จากการสำรวจข้อมูลผู้ป่วยซึ่งเป็นชาวบ้านในแถบภาคอีสาน พบว่าทุกวันนี้กว่าร้อยละแปดสิบป่วยเป็นโรคเรื้อรังจากยาสเตียรอยด์
ฉะนั้นถ้าเกิด ได้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว ต่อมหมวกไตทำงานน้อยลง แล้วก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันลดลง กระดูกพรุน แล้วก็กระเพาะทะลุ ในขณะเดียวกันก็คืออาจจะติดเชื้อได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้
แม้ว่าปฏิบัติการนี้จะทลายเครือข่ายสำคัญรายใหญ่ได้สำเร็จ แต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่ามีการลักลอบขายยาประเภทนี้อยู่ทั่วประเทศ เพื่อขายให้กับชาวบ้านที่รู้เท่าไม่ถึงการ คุณชนิตากุลชร ณ อยุธยา สนามข่าวเจ็ดสี รายงาน